นี่ แต่พิมพ์ที่จะหายากหน่อยคือพิมพ์ใหญ่โอ้โหนี่หยิบมาที่บ้านยางดีๆเลย ได้รู้ ได้เห็น ว่าหน้าตาของของที่เขาเล่นที่เขานิยมกันเป็นยังไงที่เก็บแล้วไม่เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ นี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคล มาในกล่อง Fish and Friends เลย นี่ นะพระนี้เรียกว่าเนื้ออะไรครับ
พระปิดตาพิมพ์นี้หลวงพ่อป้องใช่ไหม พี่เคนโด้
อ่ะอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจ นะพระปิดตา
เมฆพัตรพี่ยุบวร
อ่าพระเมฆพัตร นะครับ
พ่ออวงเมฆพัตรไหมครับ
นี่เห็นไหมฮะ พระปิดตาพิมพ์นี้ วันนี้มีให้ดูคู่เลย นี่วันนี้มีให้ดูคู่เลย นะครับ ระหว่างพระปิดตา ที่พิมพ์คล้ายกัน
เมฆพัตรต้องระวังตกแล้วแตก
อ่าใช่ใช่ เมฆพัตรตกแล้วแตกครับ
เราจะแยกยังไงครับว่าพ่อป้องหรือพ่อหรือพ่ออวง
นี่ไงครับเพื่อนๆดูได้เลย เห็นไหมฮะ พออวงจะบาง นี่พอป้องจะล่ำ
พ่ออวงแขนชัดเด่นบนหน้าพ่อป้องแต่มือทีหลัง
อ่านี่ เห็นไหมครับพอป้องเนี่ย นะเขาจะมีนิ้ว เพราะอวงอาจจะไม่มีนิ้ว อ่าเมกะพัดเป็นแล้วเป็นเลย
สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตพี่อุทัย
ครับ
พี่ใจยาสวัสดีครับอาจารย์
อ่าดังนั้นพระพระปิดตาพระอวงเนี่ย ให้ดูเลยว่าเขาจะ ไม่มีนิ้วมือ อ่าจะเป็นมือขึ้นไปเป็นเส้นจะไม่มีนิ้วมือ
บางคนจะนำพ่ออวงไปแต่งพิมพ์เป็นหลวงพ่อป้อง
ก็คือเขาไม่รู้ว่า พระปิดตา ในลุ่มน้ำแม่กองอ่ะมีพระอวงวัดบางวันทองด้วย แค่นั้นเองครับพี่ยุ อ่า
ปิดตาพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พิมพ์ลึก ลึก
ใช่ นะ อ่า เดี๋ยวมีโอกาส จะจัดแบบครบเซตเต็มระบบ มาให้เพื่อนๆ นี่โอปิดตาพระอวงพิมพ์ใหญ่โน้ตอยู่ไหม
เนี่ยขอดูพิมพ์ก่อน
นะ
มีไหม
พิมพ์ใหญ่แบบนี้โน้ตยังเหลือไหมวันก่อนมีใครแบ่งไปไม่รู้
หลวงพ่อป้องจะหนาล่ำใหญ่กว่าพ่ออวง
พิมพ์เท่านี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่เคยเห็นเหรอ
วันนั้นมีคนแบ่งไป ก็เอาเป็นว่าอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่า พระปิดตา นะพระอวงบานวันทองซึ่ง ไม่เคยเจอ แล้วพระอวงบานวันทองเนี่ย นะก็เป็นพระเกจิที่อายุร้อยกว่าปี นี่เป็นพระเกจิ นะที่สร้างเมฆพัดสร้างเหรียญ นะเป็นศิษย์พระตาดบางวันทอง เป็นเกจิยุคเก่า บางครั้งก็ คนก็ไม่กล้าตีเป็นราคาพ่อป้อง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอวงก็ตีเป็นไม่รู้ที่
ใช่
อ่า ก็ตีเป็นไม่รู้ที่ อ่า พอตีเป็นไม่รู้ที่ก็เรียบร้อย
เล็ก
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ
อ่า นะพอตีเป็นไม่รู้ที่ก็ ซื้อได้เรียบร้อย
พ่ออวงกับพ่อป้องใครลึกกว่ากันครับ
พ่ออวงกับพ่อป้องถ้าเทียบพรรษาพ่ออวงน่าจะแก่กว่าด้วย อ่าเทียบพรรษาใกล้ๆกันนะครับ นะใกล้ๆกัน ผมเก็บไว้เยอะนะ นี่แล้วเรามีพ่อป้องพิมพ์ใหญ่ไหมลูก
ป้องพิมพ์ใหญ่ ถ้ามีเยอะก็อยู่แถวนู้นแถวนี้ไม่มี
ไม่น่าจะเหลือ นี่ พ่ออวง เห็นไหม มีให้สององค์ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง
องค์พระเล็กกว่ากันเห็นได้ชัดเจนครับ เนื้อหลวงพ่ออวงผิวแก่เข้มไม่วาว
ไม่ นี่ นะพ่ออวงพิมพ์ใหญ่ก็คือว่าพ่ออวงเนี่ยเขาจะไม่มีนิ้ว
แบ่งพ่ออวงไหมครับวันนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องแบ่งนะเห็นไหมครับพ่ออวงเนี่ย เขาจะไม่มีนิ้ว เขาจะเป็นมือขึ้นไปโอ
อืม
เนี่ยเป็นเส้นตรงๆขึ้นไปเนี่ยคือพ่ออวง
หลวงพ่ออวงท่านอายุยืนพรรษาน่าจะมากกว่าหลวงพ่อป้องครับ
อ่ะก็ เป็นไปได้เอาว่าใกล้ๆกันยุคเดียวกัน เห็นไหมฮะนี่ ผมเก็บไว้ตลอด นะซึ่งแบบเนี้ย ถามว่าเรา ซื้อแพงไหมเป็นพระที่เวลาเจอแล้วมีความสุขคือต่อเท่าไหร่ก็ได้ เพราะคนขายไม่รู้ คนขายบางคนเนี่ยคิดว่าไม่เข้ากับพ่อป้อง ไม่มีลายมือจานก็คิดว่า เก๊ หรือไม่รู้ที่ไหน นะ ซึ่งอย่างผมอะ รู้ประวัติพ่ออวง ว่าท่านเนี่ยเป็นศิษย์พ่อตาด ท่านเป็นพระเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอะ ความเก่งของท่านนี่ โอ้โห ลูกศิษย์ท่านก็ท่านควงอภัยวงศ์อะ ท่านเป็นพระเกจิเชื้อสายเขมรนะ เออ นะฮะดังนั้นเอาว่าเมื่อรู้ประวัติท่านไปเทียบกับประวัติพ่อทองสุขไปเทียบกับประวัติ พ่อป้องหลุมดินไม่ได้เป็นรองอะ แต่ของท่านเนี่ยคนยังรู้น้อยเพราะมีน้อยอะ อ่าเหมือนกับของดีราคาถูกอะ มีความสุขของการได้เจอแล้ว ได้สะสม ประกอบกับ เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นมีใครแขวนพระพ่ออวงแล้วตายโหง ประกอบกับลูกศิษย์ของท่านก็เป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย อ่าดังนั้นพระแบบเนี้ย สมัยก่อนก็เรียกว่าเซียนพระเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเซียนแม่กองไปเดินเจองานประกวดที่ไหน ซื้อได้ถูกเอามาปล่อยให้นะกลุ่มลูกศิษย์ บางวันทองหรือเศรษฐีเมืองแม่กองก็ได้ตังค์ใช้กัน แต่ณปัจจุบันนักสะสมได้เปรียบถูกไหม มีสื่อโซเชียลให้คนนำพระออกมาเข้าถึงพระได้ง่ายขอแค่คุณ ไม่โดนพระเกไม่ซื้อพระเกซื้อให้ได้แท้ คนขายบางคนยังไม่รู้เลยพระจะมาขายแท้หรือเปล่าถ้าเรารู้มากกว่าคนขายผมไม่ได้บอกคนขายคือเซียนนะคุณแยกก่อน คนที่เอาพระมาขายอะ ตามโซเชียลไม่ได้เป็นเซียนทุกคน ถูกไหมโอมันก็เหมือนชาวบ้านอะที่ไม่มีความรู้อะมาเช่าแผงพระตั้งพระขายในงานนั่นแหละ อ่าดังนั้นใครก็ได้หน้าไหนก็ได้ที่เอาพระมาขายในให้เราเห็นเนี่ยแต่ขอให้เราดูเป็น เรามีโอกาส ที่จะซื้อเขาได้ ยิ่งเขาไม่รู้แต่เรารู้ยิ่งซื้อได้ซื้อง่าย อ่า นะครับ นี่ซึ่ง เมกะพัดพระอวงส่องแล้วก็ยุคเดียวกับ บ้านยางหลุมดิน อ่าส่องแล้วก็ยุคเดียวกับบ้านยางหลุมดิน
พี่คณาทิพย์ส่งดาวหนึ่งร้อยดวง
นี่ แต่พิมพ์ที่จะหายากหน่อยคือพิมพ์ใหญ่โอ้โหนี่หยิบมาที่บ้านยางดีๆเลย
เข้ามาดูไลฟ์อาจารย์ผมได้ความรู้เทคนิคดีๆตลอดเลย
ขอบคุณครับนี่
นี่ก็พัดใหม่สีสด
อ่าถ้าเป็นเมกะพัดยุคใหม่นี่พ่อนาคสีโลหะใช่ไหม เนี่ย อ่าเห็นไหมข้างหลังเขียนนวัดสีโลหะพ่อนาคเห็นไหมเมกะพัดใหม่กับเก่าต่างกันไหม
เขาว่าเก่าจะเหนียวเนื้อจะเหนียวกว่าใหม่จริงป่ะ
ไม่ต้องไปรู้ขนาดนั้นหรอกโอ
ฮะก็ฟังว่า
แค่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยแล้วจำธรรมชาติได้ได้
เออ
ไอเหนียวมากเหนียวน้อยมึงต้องเอาไปทุบหรือไงล่ะ ฮะ เออ
หุ่งนานไปก่อนอ่ะ
อ่า เอาแค่ว่าเราเห็นภาพจำ ไอ้เจ้าโอมันจะโดนผมดุแบบนี้บ่อยๆแล้วมันก็จะรู้เยอะ อ่านี่เห็นไหมครับเมกะวัตแท้เหมือนกันแต่หลังปีสองพันห้าร้อยอันนี้ปีสองศูนย์โอ
อืม
อันนี้แปดห้า เห็นไหมเก่ากับใหม่ต่างกันเยอะไหม เยอะ สิ่งที่หน้าที่ของผมคือทำให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์ผมมาดูพระ ให้ได้เก่ง สะสมพระอย่างมีความสุขยิ่งมีใครเอาพระ นะมาให้เราแล้วเรารู้มากกว่าเขาเนี่ยแล้วเราได้ของถูกๆเนี่ยแล้วเราเอามาโชว์นะโอ้ยมีความสุขแน่นอน ครับเสกนะเหรียญมอตาดจนบินได้พระอวง อ่าต่างกันชัดเจนเห็นไหมนี่ต้องขอบคุณนะเจ้าโอนะเจ้าโอเป็นคนหยิบมาให้ว่าเนี่ยใหม่กับเก่าต่างกันดูไว้ดูไว้สู อ่านี่อ่ะไป พระอวงโอแยกไว้นะโอเลยลูกแล้วเหรียญพระอวงนะโอซื้อรุ่นแรกมาอยู่ไหนอะเซมาเล็กอะ
เป็นไง
โหวันนี้ดูดิโอ คิดว่าจะมีใครในประเทศนี้มีพระอวงครบทุกพิมพ์เหมือนน้าเองวะ
อืมไม่มี
ฮะ
คนไม่รู้เยอะนะแต่พักแล้วหาเจอยากนะ
นะเราพาท่านก็เจอบ้านยางเยอะกว่า
มีพ่ออี่เป็นองค์ครูได้ครับ
พ่ออีอยู่ไหนโอหยิบพ่ออีมาสิ อ่ายุคเดียวกับพ่ออีครับ นี่เรียกปุ๊บมาปั๊บดูสิ เหมือนกันจริงไหม พอวางใกล้กันปุ๊บ
ความรู้ที่ได้จากอาจารย์โอ๊ตบอกได้คำเดียวกินไม่มีวันหมด
ครับผม นี่
ก็นี่ด้วย
เห็นไหม
มีพระรัตดี
เมกะพัดเก่าๆเห็นไหมเหมือนกันเลย อ่ะโอ้ แยกของสะสมนะโอ๊ตเก็บไว้ที่เดิม นะซึ่ง ผมบอกเลยนะคนที่ดูพระจะดูพระได้ต้องมีของให้ดู แล้วถ้า ไม่มีของให้ดูอ่ะ ตาไม่ได้เห็นของจริงอ่ะมันจะดูเป็นได้ยังไง แต่ผมอ่ะ เอาทั้งชีวิตผมที่เก็บมาเนี่ย แล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ดู
ไม่เยอะไม่เยอะ
อาจารย์โอนมี แค่นี้เอง
มันอยู่ดูที่สองทางเลย
นี่ถือไว้ได้กี่ถาดนะ
อยู่ในห้องนี่ท่าท่าสูงมากอะ
สามถาด
ไลฟ์วันนี้ดูให้ยากและจากไปพี่อริยะ
ครับผม สี่ถาด
หน้าปิดตาเพราะว่าพาราผิวใหญ่มา
ห้าถาด
โอ้
คือผมเป็นคนชอบพระเนี่ยเมกะพัดมาก
เอาเอาถ้าทีนี้ก็เอาใส่ให้เต็ม
ผมบอกเลยผมเป็นคนคือเวลาใครคุยกับผมอะ ผมเล่าอะบางคนอะ โอ้โห เขาเรียกอะไรอะอยากจะ คุย คุยทุกเรื่องรู้ทุกเรื่อง รู้กรรมวิธีที่เขาพูดมาใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น
แต่ไม่มีของ
แต่เชื่อไหม ดูไม่เป็น คือจำเข้ามาแล้วจินตนาการแล้วก็พูดไป แต่ถ้าเวลาเขามาหาผมอะ บอกโอ๊ยพระแบบนี้พี่มันเหมือนกันอ่ะเหมือนยังไงอะ พออี
เขาพาโรงงานทำเหมือนกัน
เออพออี พี่เอาพออีเมื่อกี้อยู่ไหน เหมือนกันแหละ อ่ะพออี
ผมดูพระเนื้อเมฆพัตรเป็นเพราะได้มาจากไลฟ์สดสันขวานเป็นพี่เลี้ยงในการสอนพี่บารมี
อ่ะ พออีกับพอเกิดเหมือนกันแหละเอาเหมือนกันไหมเอา พอเกิดแบนๆ องค์พระคนละพิมพ์ เห็นป่ะคุณเห็นมีบ้างสามบ้างข้างบนเหมือนกันเห็นเรียมๆเหมือนกันก็คุณไม่เคยเก็บอ่ะ คุณไม่เคยเก็บมาเทียบอ่ะ อย่างเงี้ย บอกเหมือนกันพอผมหยิบให้ดูปุ๊บ ก็ มาว่ามาหาว่าเราชอบไปหักหน้าเขา ขอโทษนะบางครั้งผมก็พูดอะไรแบบตรงๆอ่ะ ไม่ต้องประดิษฐ์คำ บางคนบอกเนี่ย เนี่ย ผมของ ปู่บุญดอนสลาว มันจะแยกยังไงกับวัดโกอ่ะแยกได้ไหมล่ะเอา เห็นป่ะ เป็นสามหน้าเหมือนกัน แต่องค์พระคนละแบบเห็นไหมแล้วถ้าคุณไม่เคยเอามานั่งเทียบนั่งส่องแบบเนี้ย คุณจะรู้ไหมล่ะ เออ นี่ เมกะพัทมันจะดูยังไงทำดีเก๋ดีมันไม่ดีหรอก อ่ะอย่างนี้อีก นี่ พออุบ วัตนิม
ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ฮะ
ไม่ได้ยินชื่อ
อ่าอันนี้พออุบวัตนิม นี่ เห็นไหม พอใหญ่วรนาม
แล้วที่อ่าไม่ก็พัดนั่นเนี่ยคืออะไร
ผสมไม่ได้ที่ไม่ได้ส่วน อันนี้ประหลัดหงิมมะเนียงแตก เวลา เนี่ยคุณแคปหน้าจอวันนี้ไว้เลยนะสนุกผมบอกให้ผมชอบ พระรอดเนี่ยเมกะพัทมีไหมมี อย่างเงี้ยน่าใช้ด้วยเพราะ เมกะพัทเป็นตนสิทธิ์คงกระพันชาตรี และเป็นพิมพ์พระรอดไปสงครามไปบู๊กับใครไม่ตายแน่ ลูกเกเรชอบตีรันฟันแทงจัดไป
คนที่แยกเป็นคือคนที่มีความชำนาญและ
มี ไม่ต้องมีของ ชำนาญเยอะศึกษาเยอะไม่เท่าซื้อของไว้ดู ผมอะที่ผมรู้เยอะเพราะผมอะมีของจริงไว้ดู
แบ่งไหมครับหลวงพ่อใย
อันนี้ เพราะคุดวัดขวาง
อยากได้ปิดตาครับพี่บารมีหลวง
อ่า นนวะเก่านี่คือนวะเก่าประมาณปีอะไร เห็นไหมปู่บุญแล้วคุณดูนะ เมกะพัดปู่บุญ เมกะพัด พอเกิดพออีที่แปดห้าเมกะพัดพออวงโอ
อืม
เก่าเหมือนกันเลยไหม พออุปตานิม อ่าพอขุดวัดขวางพอใหญ่ละนาม เอาพอนานเมื่อกี้มาดิลูก เห็นปะ ต่างกันเยอะ
หลังสองพันห้าร้อยครับ
เอาแล้ว
นวะ
นี่นี่พ่อเดิมป่ะ
หลังสมัยน้อยก็ไม่ได้เก่านี่ แล้วจะเรียกว่าเก่าตรงไหนอะครับ เห็นไหมนี่เมกะพัทยุคใหม่ เขาก็จะเหมือนกันเมกะพัทยุคเก่าก็จะต่างกันสำคัญคือต้องมี ของเทียบแบบเนี้ยอย่างเซียนบ้าอย่างผมอะ ไม่ต้องมีอันเนี้ยก็มีภาพแบบนี้ในหัวเพราะเรามีภาพจำแต่อย่างคนที่เริ่มศึกษาพระถ้าคุณไม่ไม่หาดูอะ คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก คำว่าดูพระคือใช้ตา ฉะนั้นตาเราอะ มันไม่ได้รับฟังคำพูด ตาเราคือมันต้องเคยเห็นของแท้ แล้วจึงทำความเข้าใจกับของแท้ไม่ใช่มีของเก๊ในมือแล้วทำความเข้าใจว่าไอ้เก๊นั้นจะเป็นแท้ มันก็ดูไม่เป็นครับ ฮะพอเห็นเมฆกระเพรานี้แล้วต่างกันเยอะไหม แค่นี้จริงๆ อ่าแต่อย่างเงี้ยแคปไว้ดูเบื้องต้นได้ สุดท้ายปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ส่องกระตาตัวเองคุณก็ไม่เป็นอยู่ดี แต่วันนี้ที่ผมหยิบยกคลิปแม่กระพัดมาให้ดูเนี่ยผมมีความสุข